สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับคารีน่านะครับเงาดาบบทบาทมือสังหารนักเวทนะครับพิเศษชาร์จเก็บเกี่ยวพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ 4 พลังโจมตีอยู่ที่ 8-9 นะครับผลจากทักษะอยู่ที่ 5 และความยากอยู่ที่ 6 นะครับ ซึ่งคารีน่านะครับก็มี skin นะครับผีใบมีดนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเป็นคริสต์มาสเชียนะครับ เด้งดึงเด้งดึงนะครับ ก็มาดูทักษะติดตัวของคารีน่านะครับ Combo Hit นะครับหลังจากโจมตีเป้าหมายนะครับติดต่อกัน 2 ครั้งนะครับการโจมตีครั้งที่3นะครับจะสร้างความเสียหายที่แท้จริงเพิ่ม 8% ของพลังชีวิตนะครับซึ่ง ก็คือคารีน่านะครับเวลาโจมตีศัตรูเนี่ยมันจะมีวงพระจันทร์ขึ้นที่ขาศัตรูนะครับการโจมตีครั้งแรกก็จะขึ้นครึ่งหนึ่งครับครั้งที่ 2 ก็จะขึ้นอีกครึ่งหนึ่งครับพอครั้งที่3เนี่ยมันก็จะเป็นการทำลาย damage เพิ่ม 8% ที่เขาเขียนบอกครับซึ่งเวลาตีหลอดตีเต่าเนี่ยอย่างที่ถ้าเข้าไปดูในคลิปนะครับมันจะตีแรงมากครับมันจะตีแรงมากครับ เพราะว่ามันจะตัดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลต่างของเลือดที่ศัตรูเสียไปนะครับมาดู skill ที่1นะครับหลบหลีกนะครับคารีน่าเข้าสู่ภาวะหลบหลีก 3 วินาทีนะครับทำให้เธอเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน basic โจมตีเพิ่มขึ้นนะครับและ speed การเคลื่อนไหวเพิ่ม 35% ในสถานะนี้ basic โจมตีครั้งต่อไปจะเพิ่ม เติมนะครับเขาเขียนเพิ่มเติม 165 damage นะครับบวกโจมตี magic เวทนะครับและลดความเร็วของศัตรู บวก critical การฆ่าหรือ ช่วยนะครับการช่วยเหลือจะลด cooldown skill นี้ 60% ก็ฆ่าหรือช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้ใช้ ulti นะครับ ก็เป็นการใช้ skill 1เนี่ย จะลด cooldown skill 6% ซึ่งอย่างที่บอกครับคารีน่าบางทีนี่แทบจะไม่จำเป็นต้องออกของ cooldown เลยครับเพราะว่า skill เขาไม่ว่าจะเป็น skill 1หรือ ulti เนี่ยจะลด cooldown skill ให้เองโดยที่ไม่ต้องออกของลด cooldown เลยครับ มาดู skill ที่2นะครับระบำยมบาลนะครับ ระบำดาบคู่นะครับสร้างความเสียหาย260 damage บวก damage magic นะครับศัตรูรอบๆนะครับฆ่าหรือการช่วยนะครับลด cooldown skill นี้ 60% ulti นะครับเพลิงดาบเงามายานะครับสร้าง1การโจมตีเป้าหมายในแถวบนนะครับจัดการ430 damage บวกโจมตีเวทนะครับกับเป้าหมายถ้าศัตรูถูกฆ่าตายภายใน5วินาทีนะครับเวลา cooldown จะสิ้นสุดทันที หากลด cooldown หากช่วยนะครับไม่ใช่หากลด cooldown หากช่วยจะลด cooldown สำหรับ skill นี้เนี่ย 80% นะครับ ก็มาดูที่เกียร์คารีน่าครับ ก็เกียร์คารีน่าที่เราจะใช้นะครับใช้รองเท้านักบวชนะครับแล้วก็เคียวภัยพิบัตินะครับอาวุธเทพพิทักษ์ ไม้กายสิทธิ์นางฟ้าแล้วก็ปีกเลือด2อันครับกะว่าเน้นแทงแบบแทงให้ไส้ขาดกันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันให้ดูนะครับ เราก็เลือกที่คารีน่าเลยนะครับ คารีน่าอยู่นี่ครับคารีน่า ก็เซต emblem นะครับก็จะใช้เป็นนักฆ่านะครับแล้ว skill ปะทะเนี่ยก็แล้วแต่ชอบครับจู่โจมเนี่ยก็จะทำให้เราวิ่งเร็วเพื่อไปหาเป้าหมายที่เราอยากฆ่าได้นะครับหรือ ยอมแพ้ก็ได้นะครับเพื่อไปกดทำลายศัตรูนะครับหรือจะเป็นตามล่าเพื่อฟาร์ม creep ในป่าก็ได้ครับมันได้หลายรูปแบบมากเลยครับหรือจะใช้โกดเกี้ยวก็ได้ครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็วิ่งเข้าไปแทง ulti รัวๆหรือจะเป็นอ่อนแอนะครับกด slow ไว้แล้วก็ นะ ได้เยอะมากเลยครับสำหรับคารีน่ารอบนี้ขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับตามล่านะครับ หรือ patch เก่าเนี่ยเขาเรียกว่าผลกรรมนะครับข้อดีของคารีน่านะครับก็เป็นตัวเก็บ last shot ที่ดีมากเลยครับต้องบอกว่าเป็นตัวเก็บตกที่โหดมากเลยครับเพราะว่าการแทง ulti ของเขาเนี่ย ถ้าแทงศัตรูตายภายใน5วิเนี่ยเขาจะสามารถแทง ulti ได้อีกซึ่งเกียร์ที่เราจัดมาเนี่ย บอกได้เลยว่าเพื่อต้องการ ulti รัวๆเท่านั้นเลยครับ แล้วก็ข้อคารีน่าก็บางแค่นั้นเองครับ skill หนึ่งของคารีน่าก็มีประโยชน์ตรงที่ว่า เมื่อกด skill หนึ่งเนี่ยการโจมตีกายภาพเนี่ยจะไม่โดนคารีน่าด้วยครับ
Nothing can stop us.
แต่อย่างที่บอกครับบางมากครับแล้วก็เลือดน้อยด้วยครับสำหรับคารีน่านี่
All troops deployed.
โดนนิดโดนหน่อยก็เจ็บครับและอีกอย่างครับเป็นนักเวทนะครับถ้าจะไปออกเวทดูดเลือดเนี่ยก็ดูดไม่ได้เยอะเหมือนสายโจมตีกายภาพที่เขาโจมตีธรรมดานะครับ พี่ก็เลยเลือกไม่ออกเลือกอาศัย warp กลับบ้านเอาดีกว่าครับ นี่เราก็มาฟาร์มป่าเอา rune นะครับ
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
นี่ครับการโจมตี basic ของคารีน่านะครับครบ3ครั้งนะครับครั้งที่3เนี่ยจะตัดเลือดผลต่าง 8% ของเป้าหมายนะครับไม่ว่าจะเป็น creep หรือฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับได้หมดครับ ฝั่งตรงข้ามดันมาแล้วครับเราก็วิ่งขึ้นไปครับโอ้ฟังโก้ด้วยครับน่ากลัวเหมือนกันครับ เข้าไปใกล้เนี่ย อาจจะตายได้ครับ เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาฟาร์มครับเราวิ่งเข้าไปป่วนฟาร์มหลังบ้านก็ดีกว่าครับมีเฟย่านะครับนี่ครับ เข้าไปนี่เลยครับ
There is justice.
ฟันครับอาศัยฟันครับชูเขาโยกให้เราอยู่แล้วครับฟันครับฟันฟรีครับได้ไปหลายดอกเหมือนกันครับฝั่งโก้จะเอาครับไม่จบครับนี่ครับสวนครับเฟย่าจะเอาครับชูเราโยกครับน่าจะได้ first blood แรกครับ
Worthy of our protection.
โอ้คารีน่าฝั่งตรงข้ามมาเหมือนกันครับ สะบัดใส่เหมือนกันครับ กดหนีก่อนครับโอ้โห เกือบตายเหมือนกันครับ ต้องกลับบ้านแล้วครับ ได้มา1 assist ครับ
Aside evil,
ชูได้ไปนะครับ
there is justice.
ต้องกลับบ้านมา regen เลือดกันเลยครับวิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ วิ่งขึ้นไปเลนกลางแทนคินก่อนนะครับเพราะว่าคินเนี่ยขึ้นไปบนนะครับ มีอาอยู่ครับ เดินเข้าไปดื้อๆเลยครับ เราจะเอา creep ครับ
An ally has been slain.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
ก็ฟาร์มก่อนครับเพราะว่าไปยืนปะทะกับมีอาไม่ได้อยู่แล้วครับมีอาเขาแรงครับ เรารีบฆ่า creep แล้วก็มาฆ่าข้างๆครับเพราะว่าเราเนี่ยตี creep ไวอยู่แล้วครับ การตัดเลือดของเขาเนี่ย 8% เนี่ยช่วยในการฆ่า creep ฆ่าหลอดนะครับฆ่าเต่าได้สบายๆเลยครับสำหรับคารีน่าครับ
An enemy has been slain. Ally has been slain.
มีอาดัน creep มาครับเราก็รอครับ
Aside evil, there is justice.
นี่ครับกด skill ใส่รัวๆครับ
An enemy has been slain.
ด้านบนนี่บวกกันนัวเลยครับ มาอีกแล้วครับลูนครับ จริงๆเนี่ยเราไปตีเต่าได้แล้วนะครับเดี๋ยวรอจังหวะก่อนครับ ดันคลิปชุดนี้ก่อนแล้วเราจะไปตีเต่าแล้วครับเพราะว่าคินมาแล้วครับ
Launch attack!
วิ่งออมด้านหลังครับ มีชูเข้ามาชงครับวิ่งเข้าไปแทงอันติครับฟันมีอารัวๆครับได้มาแล้วครับ1คิวครับ เซเบอร์มาครับโอ้เฟย่ามาอีกครับต้องกดถอยแล้วถอยก่อนเลยครับ
Aside evil, there is justice. Launch attack!
นี่ครับดูการตีเต่าของคารีน่านะครับ นี่ครับตัดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับตัดทีเป็นพันเลยครับ
An ally has slain the turtle.
ฟาร์ม creep ครับ อย่างที่บอกครับเรื่องการฟาร์มนะครับ ไวมากๆครับ ด้านล่างนี่ครับมี เซเบอร์ครับ
Nothing can stop us.
เซเบอร์ครับเซเบอร์มีจอห์นสันอยู่ด้วยครับ โอ้มีเอสเตทครับหน้าบวกเหลือเกินครับ สั่งโจมตีเลยครับ โอ้วิ่งเข้าไปยิงเลยครับเราตีป้อมครับ <laughs> skill หนึ่งของคารีน่านะครับสามารถโจมตีใส่ป้อมได้นะครับเป็นโจมตีเวทนะครับ ป้อมโดนนี่ก็ วิ่งลงไปข้างล่างก่อนครับ เลนกลางเนี่ยมีอามาดันป้อมอีกแล้วครับคินนี่ยิงเปิดเข้าไปก่อนเลยครับ โอ้โห ไม่ทันครับไม่ทันครับคารีน่าฝั่งตรงข้ามมาครับฝันครับสวนครับสวนครับ คินเปิดให้ขนาดนี้แล้วต้องเอาแล้วครับแทงเข้าไปครับโอ้โหจอห์นสันมาครับถอยก่อนครับเดี๋ยวคารีน่าฝั่งตรงข้าม ulti มาครับ เซเบอร์ครับเซเบอร์ครับเซเบอร์ ulti มาโดน creep เลยครับล็อกเป้าเซเบอร์ไม่ติดครับเซเบอร์อยู่ไกลครับ item ชิ้นแรกเรามาแล้วครับเคียวภัยพิบัติครับมีฟังโก้ครับวิ่งไล่ใครมาก็ไม่รู้ครับยืนสับกันกลางน้ำนี่แหละฟังโก้กระโดดหนีครับ คินเราโยกออกมาครับ
Aside evil, there is justice.
ไอเทมชิ้นต่อไปของเราจะเป็นอาวุธเทพพิทักษ์นะครับตรงกลางมีค่ากันแล้วครับ ฟังโก้ครับ โอ้จอห์นสันฆ่าเฟย่าไปครับเลนกลางครับ เรามาเอา rune ครับ ฟังโก้กับคินครับฟังโก้กับคินครับนี่ครับ คินล่อฟังโก้สำเร็จครับ
Stop us.
พี่จอนพาตัวฮิวขึ้นมาครับพาเอสเตดขึ้นรถทัวร์มาครับ มีคาริน่าครับวิ่งเข้ามาฟันก่อนเลยครับ เจ็บจริงๆครับ ตีป้อมก่อนครับ นี่ครับ skill หนึ่งครับกดตีใส่ป้อมได้ครับมี damage ครับ ulti ใส่เข้าไปครับคาริน่าครับเรียบร้อยครับได้ mega kill มาแล้วครับ เฟย่ามาครับเหมือนเฟย่าจะเอาครับวิ่งเข้าไปฟันธรรมดาก่อนครับแล้วก็เดี๋ยว ulti ใส่ครับ
Evil.
เรียบร้อยแน่นอนครับฟันอีกทีครับ mana หมดครับขออีกทีไม่ได้เหรอ ไปไม่ถึงครับ regen mana ก่อนครับโอ้ยจอห์นสันนี่โดนลากเข้าไปครับถอยกลับมาก่อนครับ ระเบิด creep ครับแอบครับแอบครับ
There are wonderful things in this world
เลนกลางครับเลนกลางครับ เลนกลางมีอาดันยาวๆมาเลยครับเหมือนชูจะไม่ไหวครับ
worthy of our Nothing can stop us.
ฟันครับฟันรัวๆรัวๆรัวๆแล้วก็แทงเข้าไปครับ ไม่รอดครับ ขินยิงล่วงมาแล้วครับเราวับกลับบ้านก่อนครับ
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
วิ่งขึ้นไปใหม่ครับ เต่าเกิดแล้วครับหน้าที่ของเรามาแล้วครับ คารีน่าผู้กินเต่าครับ วิ่งไปเลยครับวิ่งไปไวๆครับวิ่งไปรัวๆครับ กด skill ครับ นี่ครับระเบิด creep ครับ เหมือนมีคนบวกกันอยู่ครับไม่รู้ว่าใครบวกกันครับ คารีน่าครับเรียบร้อยครับ เข้าไปแทง last shot ครับเหมือนมีคนตีกันอยู่ในป้อมครับ
Your team destroyed a turret.
ได้มาอีกหนึ่ง kill ครับ
Nothing can stop us.
บอกแล้วครับการ last shot อันโหดเหี้ยมนะครับของคารีน่าครับรอจังหวะอยู่ข้าง โอ้ย อยากจะเข้าไปเอาเหลือเกินครับอยู่ในป้อมครับเดี๋ยวตายครับ ถอยดีกว่าครับ ไอเทมเรามาแล้วครับอาวุธเทพพิทักษ์ครับ นี่ครับ เข้าไปก็เสี่ยงครับ คารีน่าฝั่งตรงข้ามมาครับเซเบอร์มาครับฟันฟันฟันแล้วก็แทงเข้าไปครับเรียบร้อยครับ โอเอสเตได้ไปครับแต่เราเนี่ยติดอยู่ในป้อมครับเรียบร้อยเลยครับ เจอฟังโก้กระชากเข้าไปตีอยู่ในป้อมครับ
Worthy of our protection.
จอห์นสันครับจอห์นสันวิ่งลุยเข้าไปครับมีเอสเตทฮิวให้ครับ เจอมีอาฆ่าไปครับคินเนี่ยฆ่าฟังโก้คืนมาได้ครับ เราตายยังไม่เกิดครับ คินยิงรัวๆคินยิงรัวๆ เอสเตทฆ่ามีอาไปครับแล้วก็ฆ่าคาริน่าไปครับ ยิงป้อมแล้วครับ เราก็ยังรอเกิดอยู่เลยครับ มาแล้วครับเกิดแล้วต้องวิ่งครับ ชูเตะสอยเซเบอร์มาแน่ๆครับเซเบอร์พุ่งกลับไปแต่ไม่รอดครับเจอเอสเตทนะครับ นี่ครับเอา rune ครับเก็บ rune ครับแล้วเราจะไปตีหลอดให้ดูครับว่าคาริน่าเนี่ยเลเวลแค่นี้นะครับเลเวล12เนี่ยตีหลอดคนเดียวเลยครับนี่สาวรัวๆครับ เพื่อนบวกกันอยู่ครับ ยิ่งตียิ่งแรงครับเห็นมา300นะครับที่ damage ขาวๆนี่คือ damage พิเศษตอนที่เราตีโจมตีครบ3ครั้งนะครับนี่700แล้วครับจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหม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 ไม่น่าจะรอดครับไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวครับไม่มีดูดเลือดนะครับไม่มีคนมาแทงให้ครับเจอหลอดตีตายหาไปแล้วครับ น่าสงสารเขานะ รอเกิดครับอีก14วิครับ ชูเตะคาริน่าออกมาครับจอห์นสันขับรถเข้าไปชนเอสเตทนะครับ หิวให้อยู่ครับ
Initiate retreat. There are wonderful things in this world
วิ่งขึ้นไปใหม่ครับสำหรับคา ริน่าครับ
worthy of our attention.
ผู้โหดเหี้ยมนะครับไปแทงหลอดมาเมื่อกี้ แทงหลอดจนตายน่าสงสารก่อนนะ วิ่งขึ้นไปใหม่ครับด้านบนเนี่ยกำลังบวกกันอยู่นัวๆครับ กด skill 1วิ่งขึ้นไปเลยครับชูเราตายแล้วครับมีจอห์นสันแทงอยู่ครับ โอ้โหเอสเตทเราโดนเข้าไปครับเข้าไปนัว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 ครับนัวครับเข้าไปนัวครับ วอชคิวครับค่า4ครับ นี่ครับ นี่ครับ การโจมตีอันโหดเหี้ยมของคาริน่าผู้ตายเพราะหลอดครับ <laughs> น่าสงสารเขานะ พี่จอนครับพี่จอนนอนเล่นครับ ไม่ใช่จอนเลนนอน คินนี่ไปยืนแอนตูดอยู่ข้างหลังป้อมเขาทำไมนั่นแหละ Victory นะครับเนี่ยครับอย่างที่บอกครับข้อเสียของเขาคือความบางครับอย่าทะลึ่งไปแท้งหลอดนะครับ <laughs> แล้วก็จะตายแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ได้ค่า4มาด้วยครับรอบนี้นะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ